สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับโอ๊ตรถมือสองทุกท่านเลยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่คอยติดตามกันมานะครับผมผมโอ๊ตเพชรยนต์กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูรีวิวนะครับรถเข้าใหม่นะครับคันนี้เลยนะครับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว Minor Change ปี สิบแปด นั่นเองนะครับ ได้มาเป็นสีขาวเลยนะคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ นี่เลยนะเพิ่งล้างหมาดๆเลยบอกเลยรถคันนี้สวยมากนะครับ ไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน กว่าโลนะครับ บอกเลยรถเดิมนะ รถบ้านเดิมไมล์น้อยนะครับ สภาพนางฟ้านะครับ ใครที่ต้องการนะครับ หาอยู่ให้ติดต่อมาเลยนะ ตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ด้านล่างนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะ รถเข้ามา หนึ่ง คันถ้วนนะครับสำหรับ เอช อาร์ วี นะ นานๆจะเข้ามานะครับรายละเอียดภายนอกโดยทั่วไปนะครับ คันนี้บอกเลยสวยงามจริงๆนะครับ สีเดิมนะ ได้เป็นสีขาว เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ กระจังหน้านะครับ ไฟนะครับ คันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนจากตัวเอ่อ gen แรกนะครับ ในตัวโฉมเปิดตัวนะครับ นี่เลยนะ มาดูกันเลยนะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ให้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ไฟ แอล อี ดี ด้วยไฟ daytime นะครับ นี่เป็นเส้นแบบนี้นะครับ ตัวเอ่อบริเวณโคมไฟด้านบนเนี่ยจะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็จะมีตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับ คันนี้สวยงามมากกระจังเดิมนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ นี่กระจังด้านหน้านะครับ คันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ มันก็จะปิดดำแบบนี้ไว้นะครับ แต่โคมเดิมสวยนะครับคันนี้นะอ่านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดตัวล้อนะครับ คันนี้ให้มาเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับ หน้าเงาขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ดีเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับยาง Pirelli นะครับ คันนี้ให้มาเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ สัปดาห์ที่ สี่สิบสาม นะครับ ก็คือยังใช้ได้อีกนะครับ ยังใช้ได้ยาวๆนะครับ ยางปี ยี่สิบ ยังใหม่อยู่เลย แล้วก็ตัวรายละเอียดตัวซุ้มล้อ ตัวยางตัวโครงสร้างนะครับ เดิมนะครับ นี่เลยนะ โครงสร้างชัดเจนนะครับ ให้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยสำหรับ เอช อาร์ วี คันนี้นะ แล้วก็รายละเอียดต่อมานะครับในส่วนของตัวภาษีพรบเนี่ยเราก็ดูแลให้นะครับ อันนี้ก็ถึงสิ้นปี หกห้า เลยนะ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ กระจกมองข้างคันนี้ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวมาให้นะ เป็น แอล อี ดี ด้านข้าง แล้วก็ตัวกรอบกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีขาวนะ สีเดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้นี่นี่คันนี้ความพิเศษของเขาคือเป็นกุญแจ keyless สามารถกดล็อกตรงนี้ได้ กดล็อกจากตำแหน่งนี้ได้นะครับ จะเปิดจะล็อกก็จากตำแหน่งนี้ได้เลยนะอ่ะมาดูรายละเอียดภายในกันนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยนะครับ นี่ดูภายในนะฮะ เบาะหนังสีดำนะครับ เบาะเดิมติดรถมานะครับ แนวสปอร์ตด้วยนะครับผมนะ นี่แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ สีดำเช่นกันนะครับแอร์คันนี้จะเป็นสามช่องอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จะตรงนี้จะเป็นบุนุ่มนะครับไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยฉีกขาด นะครับ ตัว เก๊ะนะครับใช้งานได้ปกติแล้วก็ตัวสำเนาเล่มรถเดี๋ยวเรามาดูกัน รถปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้รถมือเดียวมานะครับ เป็นรถมือเดียวมาคันนี้รถเช่านั่นเองนะครับ รายละเอียดตัวจอนะครับจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับ Air Auto นะครับ สวยๆ นะแล้วก็ตัวเรามาดูโครงสร้างนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับตามจุดน็อตยึดต่างๆนะครับอันนี้ก็รายละเอียดเดิม นะแผงประตูด้านในนะครับเป็นบุด้านบนตรงนี้จะเป็นหนังนะครับหนังสีดำ นี่หนังหมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังสีดำแบบเรียบนะครับผม นะกระจกก็จะเป็น part เดิมจากโรงงานนะครับโครงสร้างเดิมประตูเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับ อ่ะมาดูกันต่อเสา บี นะฮะโครงสร้างเสา บี อันนี้ก็น็อตเดิมนะครับสติกเกอร์ต่างๆอันนี้ก็ยังติดอยู่ครบแล้วก็ตัวแผ่นเพจนะครับ ติดอยู่ด้านข้างนะสีดำแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของที่จับเปิดจะอยู่ตรงนี้นะสำหรับ เอช อาร์ วี นะอันนี้คือความพิเศษของเขา นี่นะครับด้านหลังนะครับที่นั่งนั่งได้สาม สามท่านเลยนะครับมี belt ให้ทุกตำแหน่งนะครับ เบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับมี ไอโซฟิก ให้ด้วยนะครับ นี่รายละเอียดของตัวภายในนะครับสมบูรณ์มากพร้อมใช้งาน นะฮะ แล้วก็นี่ตัวโครงสร้างเสา บี นะครับจุดน็อตยึดต่างๆนะแผงประตูสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีนะครับ นี่นี่นี่ตัวล็อกเด็กนะฮะ มีมาให้มีมาให้ด้วยคันนี้ โครงสร้างเสาเสา ซี นะครับ อ่าไม่มีบุบนะครับไม่มีบุบเลย นะคันนี้ก็ตัวซุ้มล้อนะครับขอบซุ้มล้อเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะแล้วก็ตัวนี่ตัวโช้คนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับยึดเบรกสี่ล้อนะครับอย่างที่บอกไปนะครับคันนี้ นะอ่ะมาดูด้านท้ายกันนะครับ คันนี้คือ รถมันสวยมากนะครับเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยคนรีวิวเองก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับผมแต่เป็นตัวปี สองพันสิบหก นะครับสวยจริงใช้งานได้หลากหลายนะครับคุ้มกับราคานะแล้วก็ราคาคันนี้ก็คุ้มมากด้วยนะครับแค่ไมล์ก็ แปดหมื่น กว่าโลเองนะครับคุ้มจริงนะอ่ะมาดูรายละเอียดกันต่อนะครับคันนี้ตัวสปอยเลอร์มีสปอยเลอร์มาให้นะครับไฟเบรกดวงสามนะครับแล้วก็จะมีระบบไล่ฝ้านะครับผมไฟด้านท้ายคันนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยมันจะเป็นหลอดไส้นะครับ อันนี้ก็สวยงาม แล้วก็นี่เชื้อเพลิงนะครับ คันนี้บริโภคน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า ไปจนถึง อี แปดห้า นะครับ คันนี้ ใช้ใช้เชื้อเพลิงได้หลากหลายนะครับ ก็เลือกเอานะครับ แต่ประหยัดน้ำมันอยู่นะคันนี้นะนี่โลโก้ เอช อาร์ วี แล้วก็จะมีกล้องมองหลัง แล้วก็จะมีตัวเส้นคาดท้ายมาให้เป็นโครเมียมนะครับ ไฟนะครับ ด้านขวานี่คือ ใสมากนะฮะ ดูเลยนะฮะไม่มี รอยแตกร้าวนะครับ หรือไอน้ำจับด้านในโคมไม่มีนะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ iVTEC หนึ่งจุดแปด ลิตรนะฮะ คันนี้นี่กันชนท้ายเป็นสีดำนะครับ มีไฟทับทิมคู่ล่างมาให้ นะ อ่ะมาดูด้านด้านหลังกันต่อ นี่ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ในรถ ขนาด segment เดียวกันนะ เอช อาร์ วี นี่ถือว่ากว้างมากนะครับ มาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ นี่นะครับ โครงสร้างด้านท้ายนะครับ รอยตะเข็บอันนี้รอยตะเข็บเดิมนะครับ น็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมนะครับ เนี่ยครับมันมีแต่คราบเลอะนะ เดี๋ยวเราไปเก็บงานอีกทีนึงนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะ แล้วก็ตัว ฝาท้ายนะครับ เนี่ยรายละเอียดตัวฝาท้ายอะไรรายละเอียดต่างๆอันนี้ก็เดิมๆหมดนะครับ คันนี้เป็นแบบเปิดปิดธรรมดานะ ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ นี่ตัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีไขไม่มีถอดนะครับ ไม่เคยถูกชนท้ายมานะอ่ะมาดูกันต่อนะครับ คันนี้เบาะมันมันพับได้แบบหกสิบสี่สิบนะด้านหลังนี่ผมพับให้ดู นี่แบบนี้ เหมาะแก่การไป เที่ยวนะครับ หรือจะไปเที่ยวสันเขื่อนก็ได้นะ เหมือนตอนนี้ที่กำลังฮิตๆกันอยู่นะครับ อันนี้เบาะพับปรับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้ปรับให้ดูนะ ด้านขวานี่คือพับราบแบบนี้เลย สามารถทำได้ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่ะมาดูกันต่อ คันนี้ให้มาเป็นยางอะไหล่ ยางอะไหล่นะครับ มียางอะไหล่มาให้ แล้วก็ คันนี้จะมีประแจแม่แรงมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับสำหรับ เอช อาร์ วี คันนี้ รายละเอียดตัวแผง ด้านในนะครับ ห้องโดยสารก็ ไม่มีริ้วรอยนะ มีแต่คราบเลอะเล็กน้อยเท่านั้นเอง ตรงนี้แก้ไขได้ไม่มีปัญหานะครับ ริ้วรอยไม่มี นะครับ สวยๆเลย อ่าโอเค ไปดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับขึ้นก่อนอึ๊บ นี่นะฮะ ตัว เบาะนะครับ ฝั่งขวานะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ แล้วก็ตัว จุดน็อตยึดต่างๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีไขไม่มีถอดนะครับ แผงประตูสะอาดเรียบร้อยนะครับ กระจก part เดิมจากโรงงาน ฮอนด้า นะครับ อ่ะมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะฮะ นี่เลยนะฮะ แผงประตูนะเดี๋ยวเราเริ่มจากแผงประตูก่อนเลยแล้วกันนะครับ คันนี้ในส่วนแดชบอร์ดตรงแผงประตูจะควบคุมในส่วนของตัวระบบ central lock นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับกระจกเปิดปิดไฟฟ้าออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนะ อ่ะแล้วก็ก็ตัวตามซอกต่างๆนะครับหัวน็อตเดิมนะฮะ หัวน็อตเดิมโครงสร้างเติมนะตัวบานพับประตูต่างๆนี้เดิมหมดเลย นะครับผม เรามาดูเลขไมล์กันนะฮะ สตาร์ทเครื่องให้ฟังเลย นี่กดทีเดียวสตาร์ทติดนะฮะ นี่เลยนะครับเลขไมล์แปดหมื่นแปดพันนะครับเก้าร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรนะครับ นี่หน้าจอของเขาเรือนไมล์ของเขาสวยงามมากนะครับคันนี้ให้มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับด้านซ้ายก็เกี่ยวกับความบันเทิงนะครับด้านขวาก็จะเป็นระบบในส่วนของตัว Cruise Control นะครับมี Cruise Control รับสายโทรศัพท์ได้นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับสามก้านอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับในส่วนของตัวจอด้านหน้านะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับ นี่ทัชสกรีนได้ เอฟ เอ็ม นะ กดลดเสียงได้นี่ผมกดลดเสียงอยู่ นะขออนุญาตปิดเสียงแล้วกัน แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ อันนี้ผมเปิดฝาท้ายอยู่นะครับ มันสามารถปรับระดับได้สามระดับนะ จะมองมุมตรงมุมวายนะครับก็ได้หมดเลยหรือจะมุมตัดนะครับเพื่อเรามองเห็นเวลาถอยเนี่ยชัดเจนขึ้นนะฮะ อันนี้ให้มาเป็น Push Start Engine นะครับนี่ปุ่ม Push Start นะครับแล้วก็ Air Auto นะครับ ใช้งานได้ปกติอ่าโอเค เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม Parking นะตรงนี้เป็นไฟฟ้านะครับตัวเอ่อเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีเบรกโฮนะครับมีปุ่มเบรกโฮตรงนี้มาให้ วางแก้วน้ำได้นะฮะ สองช่องนะครับ คอนโซลตรงนี้ก็คือไม่มีริ้วรอยเหมือนกันนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ตรงนี้อ่าเพิ่มเติมนิดนึง มันจะมีด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมี power outlet มาให้ นี่ตรงนี้ หนึ่งช่องนะดูหลอนนิดนึงนะผมสอดมือเข้ามา วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้ก็ชาร์จแบตตรงนี้ก็ได้นะครับโอเค แล้วก็ในส่วนของตัวไฟส่องแผนที่ ใช้งานได้ปกติ นะครับ ที่บังแดดก็ ปกติเช่นกันนะมีมาให้ไม่มีชำรุดไม่มีหักนะครับอันนี้ โอเค อ่ะเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องรายละเอียดห้องเครื่องของ เอช อาร์ วี คันนี้กันนะครับนี่เลยนะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับสี่สูบแถวเรียง Single Overhead Camshaft สิบหก วาล์วนะครับ iVTEC นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับสำหรับคันนี้รายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้ ลองฟังเสียงกันดูนะครับเครื่องแน่นนะครับเครื่องเดิม นะ รายละเอียดเดิมๆจุดแต้มสีต่างๆอันนี้ก็คือเห็นอยู่ชัดเจนเลยนะตัว คานหน้าน็อตต่างๆนะครับไม่มีขยับไม่มีไขนะครับ เม็ดอาร์คนะครับกลมๆคมๆแบบนี้เลยนะเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่คานหน้านะครับ ตัวหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยมองเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับรายละเอียดด้านหน้าไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนี่รอยซีลต่างๆนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมนะครับฝากระโปรงเดิมขอบสันชัดเจนนะครับตัว ลาเบลมอกนะครับยังติดอยู่ตรงนี้เลยอันนี้จากโรงงาน นะแผ่นฉนวนกันความร้อนก็มีมาให้ครบนะครับก็ใครที่หา Honda HR-V อยู่นะครับผมก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับสนใจไงก็ทักทายโทรเข้ามาเลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับอย่าช้านะครับเพราะว่าถ้าช้าแล้วรถมันจะไม่อยู่นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคันที่ผมเพิ่งรีวิวไปคันนี้นะครับเจ้า Honda เอช อาร์ วี นะครับคันนี้ก็เลขไมล์นะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แปดหมื่นแปดพัน กว่าโลราคาเปิดอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์นะครับบริษัทเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะติดต่อเข้ามาเลยนะครับมีแค่คันเดียวนะครับอย่าช้านะสีขาวสวยมากไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับผมฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ก่อนจากกันนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel โอ๊ตรถมือสองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ